วันนี้อริสได้มาถ่ายทำรายการ และยังได้รับความรู้สุดพิเศษแบบนี้ ต้องขอขอบคุณ การรถไฟแห่งประเทศไทย ท่านนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย และท่านสุจิต ชาวศิริกุล รองผู้ว่าการกลุ่มบริหารรถไฟฟ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อริสก็จะมาร่วมงานหัวลำโพง in your eyes ก็มีแขกพิเศษค่ะ นั่นก็คือพี่แฮมหรือว่าแฟนพันธุ์แท้รถไฟปี สองพันสิบหก ค่ะ พี่แฮมใช่ไหมคะ ก็จะมาพาชมที่สถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ
เด็กๆรู้จักชื่อสถานีรถไฟนี้ว่าอะไร
รถไฟหัวลำโพงค่ะ
หัวลำโพงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ขอเฉลยก่อนเลยสถานีนี้ไม่ได้ชื่อหัวลำโพง มันไม่เคยชื่อหัวลำโพงมาก่อน
ฮะ
ใช่มันไม่เคยชื่อหัวลำโพงมาก่อนเซอร์ไพรส์ไหมครับคือเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้มีสองสถานีอยู่ใกล้กันสถานีรถไฟหัวลำโพงเนี่ยเป็นของรถไฟสายปากน้ำ เว้ยเมื่อก่อนจริงๆรถไฟเนี่ยเรามีหลายสายหลายบริษัทมากในยุคแรกๆเลยนะจะมีทั้งรถไฟของรัฐบาลและรถไฟของเอกชนซึ่งรถสถานีหัวลำโพงเนี่ยเขาเป็นรถไฟของเอกชน วิ่งไปสมุทรปราการนะครับเขาเกิดก่อนรถไฟเนี้ยสามปี สามปีถัดมา ถึงจะมีรถไฟของรัฐบาลไปอยุธยาไปโคราช ซึ่งสถานีต้นทางของรถไฟรัฐบาลเนี่ยหรือสมัยนั้นเขาเรียกว่ารถไฟหลวงเนี่ยมีชื่อว่าสถานีกรุงเทพ
สถานี
สองอันใช่เป็น Bangkok Station กับหัวลำโพง Station อยู่ห่างกันแค่เก้าถนนเดิน และนี่ก็คือแท่นของรถไฟสายปากน้ำ
โอ้โห
นะครับ
ใหญ่มากเลยค่ะ
เป็นของสถานีรถไฟหัวลำโพง แล้วรู้ไหมว่าหัวลำโพงอยู่ตรงไหน ตรงนี้เราอยู่สถานีกรุงเทพแต่ที่ว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าหัวลำโพงเพราะว่าย่านเนี้ย มันมีชื่อว่า ทุ่งหัวลำโพง
อ๋อ
ตั้งชื่อตามคลองนะครับซึ่งถนนเส้นนั้นเนี่ยเดิมก็เคยเป็นคลองหัวลำโพงเช่นกันแต่พอกิจการรถไฟสายปากน้ำยุติ เขาก็รื้อทางรถไฟออกรื้อสถานีหัวลำโพงออกแล้วก็กลายเป็นถนนพระรามสี่อย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน ซึ่งณตอนนี้ตำแหน่งของ เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพงไอสถานีรถไฟใต้ดินที่เราใช้กันอยู่เนี่ยคือตำแหน่งเดียวกันกับสถานีรถไฟหัวลำโพงเลยเขาแค่ย้ายจากบนดินลงมาใต้ดิน อ่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องลับที่พี่เชื่อว่าหลายคนน่าจะยังไม่รู้
ใช่ค่ะ หนูก็ยังไม่รู้เลย
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อข้างในเนี้ยเป็น <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ ด้านในนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์รถไฟขนาดเล็ก และวันนี้มีสถานที่ลับลับมากๆเลย ปกติเขาไม่เคยเปิดให้เราขึ้นแต่วันนี้เขาจะให้เราขึ้นไปดูชั้นบนของอาคารด้านหน้าด้วย
คือที่ไหนคะ โอ้โห หนูไม่เคยไปนะคะเนี่ย
ไม่เคยใช่ไหมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ
ไม่เคยค่ะ
ว่าข้างในมีอะไรให้เราดูบ้างปะ
ไปกัน
นี่คือเคาน์เตอร์ขายตั๋วรถไฟ เวลาคนขายเขาก็จะยืนฝั่งนี้นะ คนซื้อก็จะยืนฝั่งนี้ ตอนนี้เวลาเราซื้อตั๋ว มันจะแบบอ่ะเราจะไปเชียงใหม่เราบอกเขา เขาก็จะปริ้นตั๋วมาให้เรา แต่ในยุคที่คอมพิวเตอร์มันยังไม่มี เขาต้องพิมพ์ตั๋วเก็บเอาไว้ เป็นล็อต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 อะไรแล้วสถานีก็จะไปเบิกมา จากนั้นจะเอาตั๋วแต่ละล็อตนะครับไปใส่ในช่อง เขาจะมาซื้อตั๋วอันไหน เขาก็หยิบตั๋วใบนั้นออกมา จากนั้นจะเอาตั๋วเข้าเครื่องสแตมป์เพื่ออะไรหนึ่งประทับวันที่ สองประทับเวลาและเลขขบวน เมื่อสแตมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเราสแตมป์เนี่ยโยกเข้าไปปั๊บ เวลามันดีดกลับมา มันจะมีเสียงดังแบบนี้ มันจะเป็นเหมือนเสียงตีอะไรสักอย่าง มันเลยเกิดสำนวนคำหนึ่งที่เกิดขึ้นมาจากอุปกรณ์ชิ้นนี้นั่นก็คือตีตั๋ว แต่ยุคพี่เนี่ยคำว่าตีตั๋วมันยังถูกใช้อยู่ ในยุคหลังๆมามันจะมันจะเออมันจะเปลี่ยนเป็นคำว่าซื้อตั๋วอะไรแบบนี้ แต่ถ้าใครพูดคำว่าตีตั๋วเมื่อไหร่ ให้รู้ไว้เลยว่าอายุเยอะแล้ว เช่นพี่นะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไป มันคือตะเกียง มันเป็นตะเกียงที่เอาไว้ใช้เป็นไฟเขียวไฟแดงของรถไฟในเวลากลางคืน
อ๋อหนูก็ว่าอยู่ทำไมมันถึงใหญ่จัง
อ่า ใช่ คือสมัยก่อนนะครับ ต้องบอกว่าเราไม่มีไฟเขียวไฟแดงใช้ในยุคนั้น คือไฟฟ้ามันยังไม่มี การบอกทางบอกสัญญาณเพื่อให้การจราจรทางรถไฟเนี่ยมันโฟลว์เนี่ย ในเวลากลางวันเราจะมีสัญญาณชนิดหนึ่งเราเรียกว่า เอ่อถ้าในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะใช้คำว่า semaphore signal หรือสัญญาณใบธง แต่ถ้าของการรถไฟเนี่ยเขาจะบัญญัติเอาไว้ว่าสัญญาณหางปลา มันจะเป็นเสาตั้งขึ้นไปสูงๆเลยนะ แล้วบนสุดของเสาอ่ะมันจะมีแขนสัญญาณเอาไว้ แล้วมันจะกระดกขึ้นกระดกลงได้ โดยการบังคับด้วยสลิง กลางวันอ่ะมันให้เขาให้สังเกตแขนสัญญาณ ถ้ามันวางแนบแบบนี้หมายถึงไฟแดงห้ามไปนะ แต่ถ้ากระดกขึ้น สี่สิบห้า องศา เป็นไฟเขียวนะ อ้าว แล้วเวลากลางคืนทำยังไง ก็จะใช้เจ้าตะเกียงตัวนี้แหละ ต้องจุดตะเกียงจากน้ำมันจริงๆนะครับ มันจะใช้กลไกร่วมกับแขนสัญญาณเลย ถ้าแขนสัญญาณมันตั้งอยู่แนวระนาบ กระจกสีแดงมันจะมาทาบตรงนี้ แต่ถ้ามันยกขึ้นปั๊บ กระจกสีน้ำเงิน มันจะไปทาบกับหน้าสัญญาณ กลางคืนเลยมองเห็นเป็นไฟสีแดง กับไฟสีออกเขียวมิ้นท์ นะครับ คือทำไมถึงต้องใช้เป็นกระจกสีน้ำเงิน เพราะว่าแสงอ่ะมันไม่ใช่แสงสีขาว มันจะเป็นแสงออกสีเหลืองๆหน่อย พอกระจกสีน้ำเงินมันไปเจอกับแสงสีเหลืองๆ มันจะออกเป็นสีเขียวมิ้นท์ อ่า มันเลยกลายเป็นต้นกำเนิดของไฟเขียวไฟแดง ในยุคต่อมาหลังจากที่มีไฟฟ้าแล้ว ใหญ่มาก อันนี้นะครับ มันจะเป็น mock up ก็คือแบบจำลองที่นั่งตู้เสบียงในสมัยก่อน เวลาแบบเวลาเดินทางด้วยรถไฟไกลๆ มันจะต้องหิวข้าวก็ต้องกินข้าวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โดยเจ้าไม้พวกนี้ครับ ถอดมาจากตู้รถไฟจริงๆ สมัยก่อนตู้รถไฟไม่ได้ทำเอ่อตัวตัวฐานนะมันทำมาจากเหล็ก แต่ว่าตัวโครงเขาอะทำมาจากไม้นะครับ ก็คือเป็นตู้ไม้ และเนี่ยก็คือกรอบหน้าต่างของจริง เอ่อตัวผนังพวกนี้ก็คือถอดมาจากตู้รถไฟจริงๆ มาจำลองให้ดูว่าถ้าเรานั่งในรถไฟสมัยก่อนแล้วอะมันจะเป็นแบบไหน มุมนี้คือป้ายเตือน warning warning picture เราจะไม่ได้ใช้ warning sign ในสมัยก่อน เพราะว่าพวกพิกโตแกรมพวกแบบรูปไอคอนอะไรพวกนี้ ในยุคนั้นมันยังไม่เกิดมา
โอ้โห
ฉะนั้นเวลาจะเตือนอะไรก็ต้องเตือนกันตรงๆแบบนี้
โอ้โหดู
การเดินทางด้วยรถไฟอ่ะมันจริงๆคือมันปลอดภัย แต่มันจะมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้เกิดอันตรายได้
ใช่ค่ะ
หลักๆเลยก็คือมาจากพวกเราเองเนี่ยแหละนะครับ อย่างเช่น
เลือดสาดเต็มเลย
เออรูปพวกนี้มันจะดูน่ากลัวนิดนึงเพราะว่าอะไรเราต้องการให้เขากลัว เราต้องการให้เขากลัวแล้วก็ลองสังเกตรูปนะ
อืม
มันจะมีความน่ากลัว มันจะมีความเลือดสาดเขาได้แรงบันดาลน่าจะอันอันนี้คือพี่สันนิษฐานเองนะครับ เพราะว่าในยุคนั้นอ่ะมันจะมีการ์ตูนผี เป็นการ์ตูนผีขายแบบเล่มละบาท เล่มละแบบไม่กี่ตังอะไรเงี้ย มันก็เลยได้แรงบันดาลใจมา เพราะมันน่าจะสะท้อนความนิยมในยุคนั้นออกมา และสิ่งนี้พวกนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ งงไหมอย่าโดยสารบนหลังคารถ ใครมันจะเป็นซูเปอร์แมนสไปเดอร์แมนขึ้นไปนั่งบนหลังคารถไฟ มันมีจริงๆครับ ในยุคที่ถนนมันยังไม่เยอะ ยุคที่เครื่องบินเนี่ยมันยังไม่มันยังไม่แบบยังเป็นเฉพาะคนที่มีรายได้เยอะๆอะไรอย่างนี้ รถไฟคือการเดินทางที่นิยมมากที่สุด นี่และอันนี้อีก อย่ายืนชิดขอบชานชาลาจะถูกรถชน วันนี้ก็เหมือนกัน เวลาที่เราเดินเข้าไปในสถานีรถไฟสำหรับการ walk ในงานหัวลำโพง in your eyes นะครับ มันจะมีพื้นที่บางส่วนอยู่ในชานชาลาด้วย เพื่อความปลอดภัย เราจะต้องเดินให้ห่างจากขอบชานชาลา โดยชานชาลาทุกที่จะมีเส้นตีเอาไว้อยู่เพื่อบอกความปลอดภัยสังเกตใน บี ที เอส นะเวลาเท้าเราไปเจอเส้นสีเหลืองเมื่อไหร่ปั๊บเหมือนเหมือนมันมีเซ็นเซอร์ไปที่รปภอ่ะพอเหยียบปั๊บรปภ ทุกสถานีรถไฟเป็นเหมือนกันมันคือภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า safety line อันนี้เป็นเก้าอี้นะครับเป็นเก้าอี้ที่เขาให้ข้อมูลไว้ว่าเป็นของรัชกาลที่หกที่เสด็จทอดพระเนตรการตีกอล์ฟ
โอ้โห โอ้โห
อ่าซึ่งเราก็ไปเจอมาแล้วก็เอามาไว้ที่นี่นะครับ ดูดูวิธีเดินขึ้นบันไดเวียนนะครับ
ค่ะ
ให้เราอยู่มุมขวาสุดเพราะขั้นบันไดจะกว้างที่สุดจับราวบันไดและเดินขึ้นได้เลย มา
ได้ค่ะ <laughs> ดิฉันกลัว
และมีอีกสิ่งหนึ่งที่คนจะชอบมากๆเวลารถจากไอ้น้ำออกมาก็คือเสียงนี่เห็นไหมฝ้าเพดาน
อื้อหือ
เมื่อก่อนจะมีเป็น chandelier ด้วยมั้ยรู้สึกเท่าที่เคยเห็นรูปเก่าๆเราน่าจะไม่เคยเห็นจริงๆเลยก็คือรถสีน้ำเงินตัวนี้ตู้ต่อมาตู้นี้
ว้าว chandelier
เราเรียกว่ารถครัวเย็นคำว่าครัวเย็นไม่ได้หมายความว่าเป็นครัวติดแอร์นะแต่หมายถึงครัวที่ไม่ต้องใช้ไฟหรือความร้อนในการปรุงอาหาร